จัจ Gssspotted
แมปชื่อว่า Dota ทู But There Is Only One Lane
แค่ฟังชื่อ แค่ฟังชื่อก็เย็นคอและเย็ดแม่
เวลาชอบ เฮ้ยเดี๋ยวมาทำจริงๆเดี๋ยวเดี๋ยวพี่มาไม่ได้ขอขอสองอันนี้
Dota two but there is only mid lane Yes just one lane
There is only one
Yes เลือกอะไรได้ก็ได้ใช่ไหม
หมูล็อกมาแล้วครับ
เชี่ยหมูล็อกเหรอวะ
เฮ้ยแล้วเราก็ล็อกล็อกพร้อมกับลิกกี้ปะวะไอ้ไว้
เฮ้ยสรุปมึงขโมยดีเหรอได้เลย
เฮ้ยกูนึกไม่ออกอ่ะกูนึกไม่ออกไม่รู้จะเล่นอะไรอ่ะ
บูเชอร์บูเชอร์
มึงคิดตัวดีๆด้วยนะเว้ยเฮียไม่ใช่
ไอ้เชี่ยปัชวอเหรอ
มึงเชื่อไหมอะเราบ้าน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 
เออเออปัชวอปัชวอ
ไอ้เชี่ยบูเชอร์ก็ได้วะ
ไอ้ไหนกูเจอไอ้ไหนกูเจอกลุ่มใหม่แล้วเว้ยกลุ่มนี้มีเจ็ดแสนคน
เชี่ยเฮ้ย ฮะ ฮะ
พบรักแท้ในเพจนี้แล้วก็อาณาจักรสาวใหญ่
เฮ้ย
คนเจ็ดแสนคนเลยดูดิ
อาณาจักรสาวใหญ่
มึงเอามึงเอาลิงก์มาเดี๋ยวกูส่งให้
กูตอนเนี้ยกูไม่แปลกใจแล้วว่าทำไมกูเข้าไปในเพจมึงนะมั่งในคอมเมนต์เพจพวกนี้ให้กู
มิลไทยแลนด์
อะไรวะเนี่ยอาณาจักรสาวใหญ่กูไม่เปิดหรอกนะไอ้กูโอ สาวน้อยสาวใหญ่แม่ไม่เนี่ยแล้วพอกูมากดเปิดอย่างเงี้ยสมาคมคนขี้เหงาอยากมีคนของใจ
ไอ้เหี้ย รักต่างวัยเปิดใจหาคู่
เมื่อกี้ ช่องมึงก็โฆษณาดูเหล็กด้วย
เออช่องมึงโฆษณาดูเหล็กมึงรู้ป่ะเนี่ยไหน
รักต่างวัยเปิดใจหา
เออไหนช่องมึงโฆษณาดูเหล็ก
ฆ่ามันฆ่ามันไอ้ดดิมลิ้นมังกร
อืมไอ้กูลิ้นลิ้นลิ้นมังกรเหรอไอ้สารเลวเอ้ย
ลิ้นมังกรหนอ
สารเร็วเลยเก็บรูนนี่เก็บรูน
โหลคุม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 
เก็บรูนมาที่อยู่นี่
มึงอย่าเข้ามาเล็บแนนกูไม่ให้
มาดิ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 กูไม่กลัวกูไม่
เอา
เชี่ยตัวช่วยเนี่ยโอ้ยกูไม่กลัวด้วยดิกูไม่กลัว
กลัวกูไม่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 กลัว
โอเดโอเดโอเด
ด้วยดิเฮ
เออไปได้แล้วไป้
โอเด
ยกลัวกลัวกลัวแล้วกลัวแล้วกลัวแล้ว
ได้แล้วไป
เก็บแล้ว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 
กลัวแล้ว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 
เก็บรู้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 
เฮ้ยกูแอบแก๊งกูแอบแก๊งกูแอบแก๊ง
แอบแก๊งได้ด้วยวะ
นี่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 ดูดูดูลุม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 
เชี่ยสมแล้วก็ที่ไอ้ไฟมันอยู่เสาใหญ่
เอออยู่กลุ่มสาวใหญ่ครับผม เออ เอ้ยไม่ถึงเออ
ไปไหนเลยเบสไปไหนเลยเด็กเวน ไอ้ไหนตายแล้ว
กลับมาเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมา
ยังไอ้เหี้ยช่วยกูก่อนที่จะบอกกูตายด้วยเนี่ย
ตีอยู่ตีอยู่อยู่
ไอ้เหี้ยไม่ตาย
เฮ้ยมีสองตัวแล้วเว้ย
เฮ้ยอ้าวอ้าวเสียงมึงเหมือนอยู่ใน
เออ
มึงเหมือนเด็กปะเนี่ย
อยู่ในถ้ำเหรอ อ้าวอยู่ไหนอะ
ไอ้อ้าว
ในถ้ำ
มึงอยู่ในถ้ำกับเขาด้วยเหรอ
โอ้ยเชี่ยคลาสสิกจริงว่ะ
กำลังไปครับผมกำลังไป
เฮ้ย
กำลังจะถึงที่หมายในอีกสามวินาทีสามสองหนึ่ง
เจอ โดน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 
ถึงที่หมายเรียบร้อยแล้วครับผม
โดนอยู่อยู่ตีอยู่ตีอยู่
หุ้ย
ตีไอ้อ้ำให้ยับ
เฮ้ย
สวย
อืม
ทำทำไมมันกันวะ
อย่าอย่า อย่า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 
มาดิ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 
อย่าอย่าอย่าแอบแอบกลับวาร์ปกลับแล้ววาร์ปกลับแล้ววาร์ปกลับแล้ว
คารูคารูคารู ไปไม่ไม่มันอยู่มันอยู่คารูแล้วแล้วอย่างเงี้ย
มันละเอียด มันมองคารูมันมองคารู
ไอ้
มัน
อืมไปไหนอะไปไหนอะมึงอะไปไหนอะ
เชี่ยอะไรเนี่ย
มีคนเดินเข้ามา
โอ้ยโดนโดน
โอ้ยวอลลุ่มวอลลุ่มช่วยด้วย
โอ้ยกูโดนกูโดน
ไป ไปทำเชี่ยอะไรตรงนั้นวะ
คารูคารู
ตีมันตีมัน
ไอ้ ช่วยด้วย
ไม่ต้องห่วงแล้วสาย
กูตายแล้วกูตายแล้ว กูตายแบบ มีคุณภาพ
มาอยู่ไม่ต้องสนใจคลิปไล่เคียไปแล้วไอ้ทัน
เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ ฆ่ามัน
อ่ากลับมานี่นะ
solo queue มัน ฆ่ามัน solo queue มัน
ข้าวันนี้ไอ้สารเลว
เอ อ เออ
เรบ
ตัวไม่ตัวเฮี้ยจริง
เร็ว
มันเข้ามาทำเพี้ยอะไรในรูให้
ไอ้อัพอะไรบินมา
บูเชอร์แม่งแม่
เด็กเหี้ย
ถามจริงนะว่าจะมีมีคีไปทำอะไรวะเนี่ย
งสารเลวสัตว์คลาสสิกจริง
ไป map ชื่ออะไร
กูมาพี่กิ๊ฟ
Dota ทู but there is only one lane นะผม
เดี๋ยวก่อนนะ
กำลังไปอยู่ครับผมกำลังจะถึงที่หมายแล้วเรียบร้อย
บ้า อยู่นี่เองอย่างนั้นเหรอ
นัดดิม
มับ
นัดดิมลิ้น
กูมาถึงมานา
ไอ้เชี่ย
มังกร
กูหมดแล้วอ่ะ โอเค
ให้หมิงเคลียร์
เอา อย่างนี้ก็ตายสิครับผม
คลาสสิกคลาสสิก
กูไม่รู้เบสพูดเฮียอะไรอยู่ตะเกียให้หมิงเคลียร์ มึงโดนเคลียร์ก่อนไอเวน
เออ ฉันได้ไปแล้วล่ะเดี๋ยวฉันไปเอาของก่อนนะ เฮ้ยเดี๋ยวกู
สมองแล้ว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 
ตัดให้แล้วครับตัดให้แล้วครับรถชน รถวิ่ง
ฆ่ามัน
ฆ่าใครฆ่าใคร
ได้ดิอุ้ยโอ้โห
พระเอกมาพระเอกมา
เชี่ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
มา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 
อ้า
โอ้ยแรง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 
โอ้โหแรงเหลือเกินนะ
แรงมากเลยครับผม
ไม่ไหวแล้วครับแรงจริง
โอ้ย
เฮ้ย
ๆเชี่ยอะไรอ่ะ
เอ้ยเอ้ยสวยสวยม็อบ
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ม็อบ
เอ้ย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 
ไอ้ ไอ้ม็อบมันเด็ก
เฮ้ยมึงไปไหนกลับมา
ไอ้ยี่ม็อบมันไร้กาสัตว์มันรู้ได้ไงวะ
โกรธ
มันรู้ได้ไงอ่ะ
เอาคิดว่าแตก
โกดโกด
มาเล่นมาเล่นไปแล้วมาเล่นไปแล้วมาเล่นไปแล้ว
โกดโกด
โอ้ยเชี่ยมันฉลาดสัตว์อ่ะมัน super smart ฉลาดสุดๆไปเลยอ่ะ
แฮกอาร์สมาร์ทด็อก
เฮ้ย
เฮ้ยแม่นว่ะ
กำลัง
เชี่ยเอ้ย
กำลังไปครับผมกำลังไป กรุณาใจเย็นๆนะครับกรุณาใจเย็นๆนะครับ
อืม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  อืมอืม
กำลังกระชนแล้วครับผมกำลังกระชน โอ้ยมานาหมด้
โอ แต่ว่า
อ๋อ
ยี่ตูไม่ถึงพอ
อ๋อ
โอ้
ช่วยด้วยครับผม
โอ้
อ๋อ อ๋อ
โอ้
อ๋อไม่ตายไม่ตายไม่ตาย เอ้ย
โอ้
ไม่ตาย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 
โอ้
โอ้
ชอบพี่ชอบชอบอ่ะโอ้ โอ้
กำลังล็อกครับผมกำลังล็อกแบบไม่หยุดยั้ง กำลังล็อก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 ครับผม ล็อกมาแล้วโอ้ยมันเห็นกูได้ไงวะ
มาไปแล้ว
โอ้ยมานาหมด
โอ้
เป็นอะไรกันวะเนี่ย
มานาหมดมานาหมดมานาหมด
เนี่ยปวดหัวสัตว์
รับปลาของเราได้ยัง
เออไปดิไปดิไปดิ ล็อกแล้วครับผมโอ้
ไอ้เหี้ยมึงบล็อกกู
มันต้องมีสักคนแหละนะที่โดนอ๋อ
อ่า
โอ้ยโดนจริงโดนจริง
โอ
โอ้โหแรง้จริง
โหโกรธแล้วโกรธแล้ว
รักแม่เพื่อนก่อน
หมดแล้ว
โกรธแล้วนะ
โอ้โหกูเลี้ยวละเดี๋ยวนึงเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวเดี๋ยวมาครับผม
มันฟาร์มมันไปฟาร์มคลิปอยู่อ่ะ
ฟาร์มอยู่ดิทำไงอะ
ฮะเราก็ไปดิ
ไปไม่ได้มันฟาร์มหมดแล้วมั้ง
ไม่ไม่ไม่
เฮ้ยเชี่ยแม่งวิ่งไวสัตว์
กำลังไปครับผมกำลังไป
ไปเหมือนกันไปเหมือนกัน
ไปดิ
กำลังไปครับผมไปไปไปสู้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 
ไปสตูมเลย
แล้วกูไปด้วย
สู้ สู้อยู่สู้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 
<laughs>
เออ
เอาเบสเอาเบส เอาไปแล้วครับผมไป เฮ้ยเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
โอ้ my god
โอ้ my god ฆ่ามันครับผมฆ่ามัน
เสียงเสียง
ตีมันครับผม
เสียงไอ้หมิงมันยังปั่นนะ
ตีมันครับ ตีมันอยู่ตรงนั้นแหละครับผมมิสเตอร์ดีโนอันตีครับผม
โอ้โห
ไปไหน
กระทืบมันชน
อะไรพี่
จะโพสต์มา
มันครับ กระทืบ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  <laughs> โอ้ยแรงแรงแรง
ไอ้
เฮ้ยม็อบอย่าตายม็อบเออ สวยงามครับผม
ไอ้เหี้ยพี่กิ๊ฟ
มันจะเอาคลิปอีกแล้วเราเราเราคลิปเรายังอ่ะ
เอาหมดแล้วเตอร์เอาหมดเลย
เอาเหรอ
โอ้เอาหมดเลย
เฮ้ยมันโอ้
โอ้ยออกมาเห็นไม่เห็นไม่เห็นพี่อ่ะพี่อย่าโลกพี่อย่าโลก
ลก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 แล้วลกแล้วลกลกลก
ชิวชิวพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเดี๋ยวผม
ลกลกลก
ไอ้อัพ
ไปแป๊บนึง
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยมันโดนได้ยังไงวะ
กำลังกำลังจะเสริมครับกำลังจะเติมกำลังจะเติมทีม
โอ้ยเชี่ยมันเอาหมด โอ้ยมาแล้วหมดมาแล้วหมดแล้วมาเติม
กำลังเติมทีมครับผม
สวย
นี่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 
ที่มองไม่ตายเลย
เออ
เออทำ
เออ
damage ใส่ผมเลยครับทำ damage ใส่ผมเลย
โอ้ยเชี่ยโอ้ยโอ้ย
เกินไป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 
เฮ้ยแม่งหลบพอดี
เอ
โอ้ย
เชี่ย
อ
ขอร้องขอร้องกับบิ๊กด้วยกับบิ๊กด้วยกับบิ๊กด้วย
วิด็อกเตอร์แม่งเฮี้ยจัดเลยว่ะ
โอ้ยโหของจริงว่ะ
เชื่อวีด็อกเตอร์แม่งเชี่ยจริงมันปิงปอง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 ไม่หยุดเลยอะ
โอ้โห แม่ง ปิงปอง เรายอมไม่ได้ว่ะเราต้องสู้
ได้ดิ
เห็นเป้าหมายแล้วครับกำลัง lock on
รับทราบแล้วกำลังวิ่งตามไป
เอ๊ะ มันเกิดที่อะไรขึ้นกับอันนี้วะเพื่อน
กำลังจะถึงเป้าหมายในระยะเวลาอีกสี่วินาทีทราบแล้ว
ดูไอเตอร์ดิ
ยืนยันคำสั่งยืนยัน
เปลี่ยนไอ้เหี้ยมันได้ยินอ่ะมันหนีไปเลยไอ้เด็กเหี้ย
เฮ้ยมันมีวอร์ด
ๆและและและอันนี้กูต้องทำอะไรอ่ะแล้วนี่กูต้องทำอะไร
มันมีวอร์ดอีกเลยเขาอ่ะ
เปลี่ยนเป้าหมายครับเปลี่ยนเป้าหมาย
อ่ะ อ่ะ อ่ะ
ตีไม่ได้
สองวิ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 สอง
กำลังช่วยอยู่ครับกำลังช่วยอยู่
ไอ้ตัว
โอ้
มาแล้วสองวิสองวิ
โหล็อกรอบแบบดิจิตอลครับผม มึงเป็นชื่ออะไรฮะมึงอยากโดนกูเหรอโอ้ยโอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้ยไฟ
combo combo ไหน combo
คอมโบอ่า
combo combo
ปิงปองปองปิงปองปิงปอง
ปิงปิงปอง ไอ้พวกนี้มันหนีจากเราไม่ได้หรอกครับผม
ปิงปอง ปิงปอง ปิงปองปิงปองปิงปอง
โอ้ยมัน save ว่ะ save เพื่อนว่ะ
เรากำลังจะพ่ายแพ้
เฮ้ย
เฮ้ยติด
โอ้โหมึง อี เอ็ม พี กูตลอดทุกรอบเลยอีส้นตีน
โอ้ไม่โดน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 
เฮ้ยเราเราเราไปขโมยคลิปมันดีกว่าถ้าเราคุมแบบได้
หมดแล้วหมดแล้วหมดหมดแล้วคลิปหมดแล้ว
แปลกๆอยู่ไหม
โมกรอแล้วอ่ะ
เฮ้ย
อืมบอกอะไรจะล็อกออน
โอ้ย
อ๋อ
โอ้ย
โอ้
โอ้
โอ้ย
โดนทอร์นาโดหมดเลย
ยเอ
กำลังกำลังเข้าไปตัดนะครับกำลังเข้าไปตัดออกมาแล้วออกมาแล้วได้
อ มันดูดกูไอ้เหี้ย
โอ้ เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาไปเ
มันมันมัน
โอ้
ดี๋ยวมาไป
ย
อ๋อไม่ตายได้ยังไงวะ
แกจะมาสู้พลังมิตรอุ้ย
อุ้ยอุ้ย
แกจะมาสู้พลังมิตรภาพทีมฉันได้ยังไงฮะ
ไม่แรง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 
กำลังไปครับกำลังไปกำลังไป
ไปครับผมไปครับผม
กำลังไปถึงที่แล้วครับ อะไรอะไรโฆษณากูหาป้ามเหรอโอ้โห
เฮ้ยเฮีย แม่ง
คอมโบเลยอย่าง
ตายโอ้ย
โลบ
เฮี้ยเลย
โดน ขอร้องเอาปิ๊งโดดไปแล้ว
ถอยก่อนครับถอยก่อน
เฮ้ย
ไอ้ยามันจะเอาไอ้ยามันเด็กมันเอา
ถอยก่อน
เฮ้ยเฮียเด็กมันเอาเด็กมันอะ
อ๋อถอยถอยถอย ลบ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  หลบหลบมาครับหลบมาคุณคุณอาเธอร์ครับผมเดี๋ยวผมช่วยคุณเองครับผม
ผมผม ผมแล้ว
เอาช่วยแล้วครับ ฮุกมาต่อสวยงามครับผม
โอ้ my god แม่ง
โอ้ ทีมเรานี่มัน
ไม่เป็นไรกูมีเอิร์ธไบทั้งสี่อันเลย
ทีไอจริงๆ
ทีไอทีไอมันเล่นกันเลนกลางเลนเดียวเนี่ย
เออกำลังกำลังไปนะครับผมระยะเวลา อีก หกวินาทีจะถึงที่เป้าหมายครับผม ถึงแล้วครับผม
เป็นเป็นไอ้เฮียนี่อีกแล้วที่โดน
ถึงแล้วครับผม ถึงแล้วครับผม
ผมกำลังตามคุณอยู่ผมกำลังตามคุณอยู่
ทราบแล้วเปลี่ยนทราบแล้วเปลี่ยน กำลังกำลังจะเข้าไปอีกหนึ่งรอบครับผม กำลังเข้าไปครับ
อืม
โอ้ดักเด็ดดักเด็ด
แต่ท่อมันติด
ดักเด็ดดักเด็ดเออ
อ่าอยู่นี่นี่เองนะ
ไปเด้อต่อไปนะครับ สวยงามครับผมสวยงามสวยงาม
กูตัวไม่ถึกสัตว์
ไปต่อครับไปต่อแล้วครับ
ไอ้หมอหมอหมอขอเข้าไปด้วยหมอ
ไปต่อแล้วครับผม
นะอ๋อคอมโบเหรอ่
เย็ดแม
ช่วยด้วยครับผมช่วยด้วยครับผม ช่วยด้วยครับผม
ไอ้ยามกำหมัดเรียบร้อยแล้ว เย็ดแม่
แกไม่ชอบรถบรรทุกเหรออ้ำ
เฮ้ยเฮ้ยระเบิดมาระเบิดมา
อุ้ยอุ้ยอุ้ยแรงแรง โอ้ยแรงแรงแรง โอ้ยแรงมึงเมื่อไหร่มึงจะหลบอ่ะ
ไม่การจูบมัน
อ๋อจู้เหรอครับครับผม
นั่นแน่
ไฮ
เอา
เออเอาได้ตัว เอ๊ะ
เอา เอา
ไม่ถึงเราจะเข้าไป
อืม
อืมอร่อยไหมครับผม
คุณชอบรถบรรทุกไหมครับผม
เชื่อ
You know รถบรรทุก ทรัคสั่ง
เฮ้ย ไอเด็กอยู่นี่มันไวจริงๆ
เกือบแล้วครับคุณอาเธอร์ไม่เป็นไรนะครับ
ว่องไวมาก
ไม่เป็นไรนะครับผม หลอกหลอกหลอก
อ้าว เออ
หลบครับผมโอ้คอมโบ
แม่งดึงอย่างนาน
ผมอยากขึ้นรถไฟท่านด้วยครับท่าน
โอ้
mikasath
เออ มันขึ้น ขึ้นได้ครับผม
คืออะไรครับผม
เดี๋ยวรอรอรอเราเห็นเป้าหมายนะครับล็อกออนโอเคมันวางกันไปแล้ว
คือได้ครับผม
อ่ายังยัง
พี่กิ๊ฟโอ้โถ
ขึ้นเร็วไปหน่อยขึ้นเร็วไปหน่อย
ขึ้นผิดคัน
ขึ้นมีคันเหรอ
ขึ้นคันนี้
เออพี่พี่ขึ้นคันนี้ดีกว่าพี่
ได้ได้คันไหนก็ได้
ของผมไม่ของผมของผมรถด่วน
มีรถให้เลือกหลายคันด้วยอย่างชอบเลยวะ
ของผมรถด่วน
ไม่ไปตามไปก่อน
รถด่วนรถด่วน
ทีมมันไปไหนหมดวะ
อุ้ย
เฮ้ย
นี่ไงดู combo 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 combo
ขึ้นมาเร็ว
เออแทงอยู่ครับแทงอยู่แทงอยู่
ยี่ขโมยอย่างล็อก
ทราบแล้วเปลี่ยนทราบแล้วเปลี่ยน
ช่วยด้วยช่วยผมด้วย
คอมโบเหี้ยอะไร
ผมช่วยแล้ว
อีฟ
กำลังไปครับผมกำลังไปกำลังไป
มาเร็วพี่
ทำไมเจ้าของทำไม
อยู่ไหนวะไหนวะ
เออ
ทำไมเจ้าของคอมโบไม่ถูกใจสิ่งนี้วะ
ช่วยด้วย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 
ไปแล้วเอาม็อบมันไม่ติดมันไม่ติดมันติดอยู่
เออ
เออเออ
แค่นี้เหรอหมดแล้วเหรอ
เสร็จแล้วไปแล้วเจอกันม็อบ
ไอ้เฮียอย่างอ่อนเลย
เฮ้ย
กำลังหนีอ๋อ
เฮ้ย
อ๋อ
เฮ้ยแอคอาร์สมาร์ทด็อก
โอ้คอมโบอะไรวะเนี่ย
อืม
โอ้แอคอาร์สมาร์ทด็อก แอคอาร์สมาร์ทด็อกครับผมถอยแล้วครับถอยแล้วครับเดี๋ยวกลับมาใหม่เดี๋ยวกลับมาใหม่ครับผม
เฮ้ยกลัวไม่มีใครจริงเหรอไม่มีใครไม่มีใครสักคนเลยเหรอ
มามาพี่มา
เดี๋ยวตามไปเดี๋ยวตามไปเดี๋ยวตามไป
ไม่มีไม่มีเลยแม้แต่แม้แม้แต่แม้แต่แม้แต่
ไม่อยากให้เองมา
อ๋อ
ชิมันกลับมาแล้วคัมแบ็กอิสโร
คุยอะไรไอ้สัส
ไอ้เหี้ยเราตายกันหมดแล้ว
ไปครับผมไปเราไม่หยุดเราไม่หยุด
ไม่ถึงวะ
พวกไม่ตามคลิปหมดเลยวะมันไม่ตามอะไรเลยวะ
อ่า คิโมจิ
ไม่ไม่เราต้องแก้วอร์ดด้วย
นี้ด้วยเหรอ
เราเราเราจะเบรกให้ครับผมเราจะเบรกให้ครับ
อาม
อ้า ว
โดนไป
อ้า
อ้า
ว
ว
โอ้ยแรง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  แรงจังเว้ย เดี๋ยวกลับมานะครับผมเดี๋ยวกลับมานะครับ
เป็นอ้ำอีกแล้วที่อยู่ตรงนั้นน่ะไม่ใช่ใครอื่น
นั่นน่ะสิกูตลอดเลย เฮ้ยมันโดด
เชี่ยกลับไม่ได
ใจเย็นนะครับผมใจเย็นนะค้รับใจเย็นนะครับ
ฟันอยู่ฟันอยู่
ใจเย็นนะครับผม
แตกไป
กลับได้ปะ
กำลังพุ่งไปครับกำลังพุ่งไป
อ่า
แม่ง
โอ้ยที่โดนทนอตัดไอเด็กเหี้ย
ไปไหนไปไหน
โอ้ยเฮียต้นมะพร้าวเยอะจังวะ
ไปไหน
อ๋อ ปิงปอง
ไปเท่าไหร่ดีวะไอ้พวกเกอร์เนี่ย มันก็แค่พายุโง่ๆยังไงล่ะ
อีกตาพี่อีกตา
ไอ้อะ
ไม่เท่าไหร่ดีวะไอ้ทีมเนี่ยโอ้โห
ไอ้อะโมอีกแล้วชอบสัตว์ เอาไม่เท่าไหร่อินโวเกอร์อยู่นี่นี่เอง
มันไม่เท่าไหร่หรอกอินโฟเกอร์เนี่ยไอ้อินโฟเกอร์อินโฟเกอร์เนี่ย
อยู่นี่นี่เองเหรอหมิง
อีกตาอีก
มันโกรธมันโกรธวายวาย
ไป ไหนไหนตัวไหนตัวแล้ว
เด็กเหี้ยสัตว์วะดิ
โอ้ยแรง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 
เอ้ยลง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 
อ้าว
เอา
อ้าว อ้าว โอ้ยเขาแก้หวัดอีกแล้วครับผมเดี๋ยวถ่ายให้ครับผม ชนให้แล้วครับผมอ้าว
อ้าวอ้าวอ้าว
ไอ้อ้ำไปเกิดอีกแล้วครับผม
ไอ้เหี้ยมีฟอตามด้วย
กำลังจะเปิดทางให้นะครับผมกำลังเปิดทางให้แล้วครับผม
อ๋อ
เปิดให้แล้วครับ
ป๋องปิงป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 อง
สวยงามครับผมคุณอาเธอร์ บีดีเทครับบีดีเทครับผม
มัน save มันจะ save มันแดกเพื่อนไปแล้ว
อ้าว
เซฟอย่างนั้นเหรอไอ้สารเลว
แดกมึงอ่ะ อ้าว ชนอีกครับผมชนอีกครับผม อะไรอะไรอะไรมึง save อะไรมึง save อะไร
เซฟแกเซฟอะไร
เอ้ยเดี๋ยวแล้วถูไม่สนุกว่ะ
ทนระเบิดไม่ได้เลย
คุณนายคุณอยากได้คาคาป้อมไหมครับผม
ผมไม่ไหวแล้วนะครับ โอ้โอ้โอ
ได้เลยครับผม้
มันแรงมากเลยอะ
อ๋อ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 
โอ้มันแรง
อ๋อ
เฮียมองว่าเด็กเหี้ยสัตว์
ไอ้เหี้ยมันมันถึกจังเลยวะ status รีแทนเจ็ดสิบสี่เอ้าบ้านระเบิดแล้วโอ้
อ่าสนุกจังวะอ้ำสนุกป่ะสนุกเนี่ยเกมเนี้ย
สนุกมากเลย พี่คีมาอีกทีมา
ไอ้
กูอยากชอบเลย
ไอ้ยามกำหมัดกำหมัดกัดฟันมาไม่หยุดอะ
เอาเกมดีกว่า เอาสี่ร้อยเลยปะ
ฮะสามร้อยก็ได้สามร้อยก็เยอะแล้ว
เดี๋ยวต้องต้องดูก่อนนะถ้าถ้าถ้าไอ้อ้ำอยู่คนละฝั่งเดี๋ยวเล่นนี้มาอ๋อไอ้อ้ำอยู่คนละฝั่งทีด้วย
ไปไม่ได้ยังไม่ได้ลำยังไม่ได้ลำน้อง
อ่าเดี๋ยวเราดูถ้าถ้าไอ้อ้ำอยู่คนละฝั่งนะผมจะเล่นนิกมา
เออแรนดอมแรนดอมครับผม
ให้ให้ไฟเล่น
เออ
Snapfire ให้ดิ
อืมเล่นบ่อยแล้วคิดอยากเล่นอะไร
อ้า
โอ้เล่นทีเดียวกันหมดเลย
วอู
เออ ไม่ดีแล้วครับ
้
อื
ผม
ม
สไนวาคิลี่เออแม่งมีตัวอยู่แค่นี้
อ่า
เล่นอะไรดีวะ ไอ้เหี้ยอยากเล่นรูบิกไอ้สัตว์ลืม
ไอ้ไหนมึงคิดว่ามึงเจอ black hole โดยที่กูไม่ได้ black hole มึงเหรอ
กูไม่สนอยู่แล้วว่ากูจะแบ็คโฮไอ้อ้ำ
เฮ้ยยารียารีนะสิ
ทั้งวันกูจะแบ็คโฮไอ้อ้ำจนกว่าไอ้อ้ำจะบอกว่าแม่มึงอะพี่ไปเล่นกับแม่มึงนะนั่นคือเป้าหมายของกูใน
เฮ้ยเฮ้ยตี
อะไร
เกมเนี้ย
ตีเฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยตีวัด
อะไร ใครทำอะไรอ่ะ
อ้าว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนเปิดมาหน้า
ไอ้เหี้ยตัวมันถึกไอ้เหี้ยอ้วน
ไม่มีอะไรเลยดิ
อืม
เอามาจากที่มีมาหน้า
ลุยลุยลุยอนุชาลุย
เอาแล
ไม่ดีไม่ดี้
วข้ามดิข้ามดิพี่
กูได้บาร์บี้
เอามา
เอาแล้ว
ปัน
ได้ปะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้พี่กิ๊ฟพี่กิ๊ฟ
แตกแตก
ไปสองอันเลยสองอัน
ใจเย็นพี่พี่กิ๊ฟใจเย็น
ไปไปพี่ถึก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 
แต่ตัวที่จะไม่ตายเท่านั้นเลยอะ
ไอตัวอื่นมันไม่ถึงกันดิพี่
เออใช่มันรู้ทางกันแล้วกัน
เอ้ยเอ้ยวัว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 
อ่ะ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  อ่ะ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 
ยกไปแล้วยกไปแล้วยกไปแล้วไปแล้ววัววัว
สวย
อ่ะอ่ะอ่ะ
วัววัว
ไม่ได้ได้
เอามาเด้อ
ข้ามันข้ามันข้ามัน ข้าไม่ได้อ่ะ
เดี๋ยวมาใจเอาไว้
แตกตี
<laughs> ฆ่าไม่ได้อ่ะ
เอาเกมมาใจยังไงเนี่ย
ขั้นแรกใช่ไหมดูดเลย
นี่แน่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 ไอ้ม็อบอย่าอย่าเราร้อนอ่ะมันเรื่องวัยรุ่นอ่ะ
ขั้นแรกขั้นแรกขั้นแรก
อืม ห้าวจริง
ไอ้ไฟโดนไป
โอ้เจ็บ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 
เชี่ยไอ้ตาตาตานี้ทุกคนมันระวังตัวมากกว่า
เนี่ยน่ารำคาญสัตว์
อ่าอ่าเจ็บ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 อ่า
ตาที่แล้วเยอะเลยว่ะ
ระวังตัวระวังตัวระวังตัวทุกคนไม่ตั้งใจเล่น
อ่าอ่าเจ็บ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 
เออไอ้เชี่ยตานี้มันระวังตัวกันสัสๆเลยไม่เหมือนตาตะเกีย
โอ้ยมึงมึงมึงคิดว่ามันไม่ตั้งใจเหรอเจอตาเมื่อกี้ไปอ่ะ
ไอ้เหี้ยตาตะเกียมันวิ่งกันเป็นบ้าเป็นหลังอะตานี้มันแบบว่าแบบ careful สัสๆ
ขอดูหน่อยนะ
ได้ขั้นเดียวอะ
อ้ำไอ้อ้ำ
อ้าม
อือหือ
อะไร
โอ้โห
อุ้ยมาแล้วมาแล้ว
อะไร
ตีไว้
<laughs>
โอ
อะไร
้
อะไร
มันมันเล่นเกมที่อะไรอยู่สักอย่างอ่ะ
อุ้ย
โอ้
อุ้ย
อ๋อไอ้นี่ไอ้
my
เข้ามาได้
นี่
god
ไงอ่ะ
เชียร์แล้วเชียร์แล้วเชียร์แล้ว
ลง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  มันถึงมันถึงมันถึง
เฮ้ยลึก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 
เออ
โอ้โห้
เอ ยถึกเว้ย
ถึก
เออโดนไปดี
ถึกหน้ามึงอ่ะ
เออโดนไปดีโดนโดน
ตึกหน้ามึงอ่ะตี
อุ้ยใจเย็นใจเย็น
เออ
หน้ามึงอ่ะ
แปลกๆ
หน้ามึงอะ
อยู่ผิดที่มันอยู่ผิดที่มึงอยู่ในถ้ำเหรออ้ำ
โดนโดนไอ้เตอร์ตายเตอร์
อ้ำออกมาจากถ้ำ
ไม่ตายต้องรอด
สตันต้าอืมอยู่ตรงนั้นไป
ไม่ได้อะ
ตายโดนพิษ
อยู่ตรงนั้นไปครับผม
แรงไฟร้อน เอาพลังไป
ไฟมันร้อนไฟมันอันตราย ไฟมันร้อนนะจ๊ะเฮ้ยมันจะแมคโครเอากูรออยู่ไหนไหนแมคโครเร็ว
ไม่ได้ ไม่ไม่ได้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 
ไหนแมคโครเร็วเอา
ไม่ได้แล้วไอ้เอา
เอา เอา
สวยเอา
ไฟไหม้
ไอ้
อ๋อเธอมึงมาจาก
ลาเคียวมาเก็บลาเคียวมาเก็บ
เชี่ยเอ้ย
ไหนวะลาเคล
หลากคิว
ลาเคียวมาเก็บลาเคียวมาเก็บ
<laughs>
ไอ้เหี้ยลาเคลมาจากไหนอ่ะ
เอาของทุกอย่างเอาที่เอาไปได้
โอ้ย
สนุกสนานปาร์ตี้
ทีนึงทีนึง เออ อ๋อมันนี่วอร์ดตรงนี้เห็นปะ
แรงจัดไหมล่ะมึง
โอ้แรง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 แสบแสบ
แรงจริง
เอาคนหน่อยดิ
เมื่อไหร่กูจะได้กันนิมวะ
เชี่ยมันแบ็คโฮยากมากอะ
โอ้ยเอามามา
โอเค
ยิงเข้ามานิดนึงมา
มามา
เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่
ไปแบคโฮไปแบคโฮ
ลักโฮ
เฮ้ยโอ้
เฮ้ย เออ
เอาเอา
มันไม่มี บี เค บี อ่ะลืม บี เค บี ว่ะไอสัตว์เอ้ยไม่มี บีเค
โอ้ยไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้
เออว่ะมันซื้อ บี เคบี
ไฟไหม
ไฟไหม้ไฟไหม้โอ้ยโอ้ย
เฮ้ย มึงมามึงบอกกูก่อนดิไอสัตว์มึง
แอม อ้อมอ้อมอ้อมขอบ้างอ้อม
ปรึกษากูก่อนไอสัตว์เลวเอ้ย
เออเอา เอาอะไรวะ กูว่ากูว่าเราต้องเลือกงูให้เนี่ยมัน regen เรื่อยๆว่ะ
เราต้องมีนี้เว้ย
น่าจะได้มั้งนะ
โอ้ยช่วยด้วย
โดนไฟโดนไฟไฟ
ไฟมันอันตราย
ไอ้เหี้ย
ไฟมันอันตราย
ไฟไฟไม่กิฟอย่างเหี้ยเลย
ตัวอย่างเหี้ยเลย
ไฟมันร้อนไฟมันอันตรายอ่ะไอ้เหี้ยมันออกหูสามอันไอ้เหี้ยเล่นแบบ fucking dog shit
เย็ดไม่แรงขึ้นมา
พี่แพ้ครับ
ไอ้เหี้ย โบยเดียวยิงก็บายพ่ายแพ้ต่อไฟไอ้สัส
เหี้ยไฟไหม้จริง
เดี๋ยวขึ้นไปเซลให้กู
เหี้ยไม่กิฟแม่งนักวะ
ไอ้เหี้ย
เออ
เฮ้ย
ข้ามมันข้ามมัน
พี่กิ๊ฟ
ช่วยไม่ทันเลยนะนักวางเพลิงกูไอ้สัตว์แตก เฮ้ย
เราต้อง
เฮ้ยไอ้เหี้ย what the fuck
ใครก็ได้กินนะพอดีไอ้ได้เคนแล้ว
เฮ้ยไปไกลกว่าเดิมพี่ไอ้สัส
ฮัลโหล
ไม่ก็
โอ้
เพื่อนเธอบอกจะออก
ออกมา
เดี๋ยวออกให้ไง
เฮ้ยกูติดอยู่บนเขาช่วยด้วย
เรา
โอ้โหงูงูนี่คือที่ปั๊มเกาะชั้นยอดเลยนี่หว่า
เราเราฆ่าตัวนี้ได้นะเว้ยกูบอกให้ว่ากูเบิร์ดให้ได้อะ
หรอ
เออถ้าเราร่วมแรงร่วมใจด้วยกันอะตัวนี้ก็ได้
ใช่เหรอใช่เหรอไหนอะ
ใช่ใช่ใช่หมดดิ
พี่พี่กิฟต์เอาไปเลยพี่ไม่จริง damage อะ
ตอนนี้มันมีหัวควยอยู่เนี่ย
เฮ้ย ไม่ใช่ ไอ้เหี้ย ช้าก่อนจริงหรือหลอกทำไมไม่บอกกัน
เบิร์ดได้สมใจ
ไอ้เหี้ยส่งกูมาหาแม่มึงหรือ มึงไม่บอกกูเลยจาน
ฮะ
ทำไมมีงูอยู่ฝั่งตรงข้าม
fucker
อะไรวะ
แยบดอ
เย็บดอ
ไอ้เหี้ยไอ้ไอ้ไอ้เหี้ยนี่ใครเล่นอ่ะไอ้ไอ้เหี้ยไอ้สปีดไฟนี่ใครเล่นอ่ะ
แฟงเกต
ไอ้แฟงเด็กเหี้ยไอ้ชาติ
ดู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 
รอกูได้คดิมดิกูฆ่าทิ้งหมดเลย
ดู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 
ดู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 
เป็นเหี้ยอะไรกัน อาเขตแม่งล้างสมองเลยนะไปหาหมอหมอกำหมัดอีกอะ
อุ้ยทำไมมันไกลจังวะ
ดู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 
ไอ้ไฟ
ดูดูมีนี้มี
สาบานอะไรพวกนี้มึงไม่มีข้าวแดกอะพี่แพ้ไม่ให้มึงแดกข้าวอะเชื่อวะ
ดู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 
มันเป็นงี้มาสองวันแล้ว
พี่พี่แพ้แม่งกัดฟันกำหมัดยิ่งกว่าไอ้อ้ำอีกอะ
โอเคครับ reset reset
ไม่ไหวว่ะ
ไม่เกิดอะไรแต่แต่มันก็ได้อยู่มันก็ตีป้อมเรื่อยๆป่าวะอ่าอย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 า
ขอของฝาก
อยาอยาอยา
มีอะไรที่เป็นเวท
นี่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 ไอ้นี่ดีกว่าไอ้นี่ดีกว่าเอาตัวเอาตัวนี้ดีกว่า
งูมันเยอะเหลือเกินอ่ะ
นี่ดีอยู่
ไม่ไหวอะงูดูดิ
นี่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 ดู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 
มีแล้วแต่อย่าไอ้ไอ้อ้วกไอ้บ๊อบไอ้บ๊อบไอ้บ๊อบมันอยากตายไอ้บ๊อบมันอยากตายแล้วมึงอ้วกเข้าไป
โอ้โห
มาดิอยาก
กูอยากได้อันนี้มากเลยอันนี้มันอยู่ที่ใครอ่ะ
ไปแล้ว
อ้าวไปแล้วครับผมเอา ไอ้ไหน ไอ้ไหน
เปสสเปซ
เห็นนะ
ได้อยู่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 เราทำให้ดีเราทำให้ดี
โดนพร้อมกันเลย
ค่อยๆตะล่อม
นี่แหละนี่แหละนี่แหละตีป้อมจังหวะนี้ต้องตีป้อมเฮ้ย
ไปแล้วไอ้เชี่ย
ไม่ไอ้เหี้ย
pro player ไอเดียรอคุณอยู่ครับผม
Black Hole ยิง
แล้วโคนดิ เร็วๆแล้วโคนแล้ว
ยอมแล้วก็ได้สัตว์ตายก็ตายแม่เออ
เชี่ยเอ้ย
เด็กไอเด็กเด็กเวรไม่
มึงจะเก็บไว้อีกนานไหมวะ
โยนโยนเข้ามาสุดลงในเลย
ใจเย็น ยังไม่ถึงเวลา
เข้าไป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 ครับคนนึงคนนึงเข้าไป
คนนึงครับ
เข้าไปครับเข้าไปชิ้นในหน่อยครับ ชิ้นในหน่อยชิ้นในหน่อย
ตัวมันอย่างถึก
ชิดซ้ายครับชิดซ้ายหน่อยครับ
แย่แล้ว
ชิ้นในหน่อยครับผมชิ้นในหน่อย
ไอ้เชี่ยขนาดเออเนี่ยเอาไม่อยู่เลยอะ อุ้ยถึกสัตว์
เรื่อยๆดูดเรื่อยๆกดสติ๊กก็ไม่มีครับ
ถึกแบบถึกแบบสัสๆเลยอะ
ดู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 สี่อันแล้ว
ทละอ๋อ
ขอขอขอนี่เออมึงเอาไป
ไอ้แม่งกวนประสาทจริง
คนไงวะ
เออยัดมายัด
เอาแกเฮียเอ้ย ช่วยกูด้วยดิขอร้องขอร้องขอร้องช่วยกูหน่อย
เฮ้ยใครใครคนวะ
คือมึงจะไม่เอาเลยเหรอ
คอมโบคอมจอย
อ๋อเขาคอมจอยเหรอ
โอ้ย
โอ้ สวย
เออเย็บโซ
เชี่ย
เย็บโซ
แต่ไม่มีใคร
แต่ไม่มีใครตาย
ไม่หมดแล้ว
เฮ้ยไอ้มันจะไอ้อ้ำมึงจะทำเหี้ยอะไรกู
ไอ้อ้ำไปแล้ว
เฮ้ยกูยกได้กูยกได้ตั้งแต่เชียงใหม่อะ
หูไกลเหมือนกันเนี่ย
ดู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 
เฮ้ยมันกลายเป็น stalemate แล้วอ่ะมัน
ไม่ต้องกลัว
เข้ายากมากเลยอันเนี้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกูฉีดลูกมัน
โอ้ยไอ้ฟอยความแค้นของคนเป็นผู้ปกครองไม่รู้เลยว่าเลี้ยงลูกมันจะลำบากขนาดไหนเนี่ย
กระโดดทำอะไรเนี่ย
มันสโลชิบหายเลยอ่ะ
น้องพี
กูกลับบ้านไปนึงกูกลับบ้านไปนึงถอยก่อนได้ปะถอยก่อนได้ปะอ้าวอ้าวอ้าวถอยก่อน
อ้าวไปอ้าวไปอ้าวก่อน
ไอ้อ้าวไปเด็กเว้ย
ไอ้เอาไอ้เอาเป็นมันใจมันร้อนรุ่มจริง มันโกรธเกี้ยวกันเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกับมึงมันถึงได้หัวร้อนขนาดนี้นะฮะ ชี้เอ้ย damage ไม่พอ
ดูมันที
พร้อมยังพร้อมยัง
โอ้โหไม่ได้เลยว่ะไม่น่าจะเอาไปเยี่ยมบริฟิต
เฮ้ย
เฮ้ย โอ้โห เชี่ย ไอ้เหี้ยเอ้ยมันยังมี Black Hole อยู่ อ๋อเราแตกพายเราแพ้แล้ว
เย็บเย็บ
อ๋อ
เอาป้อมเร็วๆป้อมเร็ว
อ่าอ่า
อ่า
buyback มาเหรอสแกนแบบ
เชี่ย
pro
เรา
เอ
player
เราเราแพ้แล้วว่ะเราไม่ไหวแล้วว่ะ
อ นันเอก comeback แล้วครับผม
พวกมันแข็งแกร่งเกินกว่าที่จะหยุดได้แล้วพี่กิ๊ฟทำไงดีไฟพี่มันไฟพี่มันไม่ร้อนอีกต่อไป
ตีตีตี ตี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 
เราต้องมาเราต้องมา
แล้วพี่
เอ้ยกูขายไปเลยนะกูไม่อยากถือแล้ววะ
เราต้องมาเราต้องมา พี่กำลังรอแบ็คโฮเองอยู่
ฮะ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นรอให้ตีค่อยตี
เออใจเย็นใจเย็นสู้สู้
หน่อย
ค่อยตีค่อยตี
สู้สู้ come back come back
เชี่ยบ้านแตกอ่ะ อ่ะ
เอามันตีบ้านอย่าตั้งใจ
โอ้ยอามันตีไม่อยู่เลยอ่ะมันมันโกรธมากเลย
มันตีบ้านอย่าตั้งใจ ตีตีตีเอาป้อมออกให้หมดเอาป้อมออกให้หมด
อ้าอย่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 าตีป๊อปพี่เลยอ้า
เอาป้อมออกเอาป้อมออก
โอ้ยอย่าตีบอมเลยได้ไหมขอร้อง
มาพี่ขอร้องอย่าตีอ้าพี่
ตีตีตี นึกถึงหน้าพี่กิฟนึกถึงหน้าพี่กิฟแล้ว
ไลออนช่วยกันตีไลออน
อ้า
ตีนึกถึงหน้าพี่กิฟ
อ้าไม่อ้า
แพ้บอลเดียวอ่ะคือป้อมใหม่หมดเลยเสียใจมากเลย
ไม่อยากไม่อยากเล่นไม่อยากเล่นกันนานกว่านี้หน่อยวะอ้า
ตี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 
เฮ้ยอ้ำไปไหนอ้ำ จบ
ได้อยู่ได้อยู่
จบ
เหี้ยปักวอร์ดแล้ว
ยังไม่โหลดตันด้วยเหรอ
มันปักวอร์ดแล้วด้วยมันมีวอร์ดอยู่อ่ะไอ้เหี้ยเอ้ย
กูสตันจากแม่ห้องสอน
สถานอะไรวะน่ะ
เอาเผื่อไว้มึงอย่ามายุ่งดิ โอ้สตันสตันสตัน
โอ้
อ่านี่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 
ไปแล้ว
โอ้ย
อุ้ย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ทำไมกูอยู่ทำไมกูยังอยู่
โอ้โห
โอ้โห
ไม่
ซื้อเกิดเลย
ได้ได้ได้เดี๋ยวพี่กิ๊ฟพี่กิ๊ฟสวยพี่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 
ไอ้เหี้ยแบ็คคิงบาร์
ไอชิงบา
มันยังได้อยู่มันยังได้อยู่ถ้าพี่สามารถเฮกหรือจับมันได้
วิ่งมาวิ่งมา
เฮ้ยตอบไม่ตอนไหน
ไอ้อะโอ้โหไปไม่
สวยสวยสวย
พี่ขอร้องแค่จับนิดเดียวมันยากมากเหรอ
ของจริงที่หมายเลย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นอย่าโลกอย่าโลกอย่าโลก อย่าโลกอย่าโลกอย่าโลก
เฮ้ยอยากเดินขอเดินหน่อยขอเดินหน่อย
ไม่ไหวแล้ว
ไปไม่ถึงวะ โอ
โอ้โหแรงสัตว์เลย
ยพี่เขาฉีดแล้ว กูเบื่อไอเดียเคียวไม้ที่เป่งเลยวะ
เชี่ยเออไอเดียวไอเดียวแม่งโหดจริง
สตันไกลยังไงล่ะทากุส
โอ้ยไอเดียวเคียวไม้
สตันไกลยังไงล่ะ ดูมานาอยู่ครับดูมานาอยู่ครับ
ไกลชิบหาย
โอ้โหไอ้เหี้ย้
โอ
โอ้แม่งไม่ไหวแล้วว่ะเราเราแพ้แล้ว
มาทำไมอ่ะเราอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยอัพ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 โกรธอัพโกรธอะไรอ่ะอัพเพิ่มโกรธอะไรพวกพี่ป่ะ
อ้า
ทำไมอ่ะพี่ไม่ทำอะไรอ่ะ แพ้แล้วเอาเอาง่ายคือมันไม่
ไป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 
เอ้ย
ไหวอ่ะ หนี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 พี่หนีเออตอนนี้
ไม่ไหว
กูตันกูตันกูตัน
มันตู้
ไม่ได้แล้วไอ้ได้แล้ว
ไอ้เหี้ยได้อัพได้อัพพี่ได้อัพว่ะ
เอาเลยเอาเลยไอ้เตอร์
เอามันก็เออดีวะไอ้เหี้ย
เตอร์มึงมาอยู่กันวะ
ใจเย็นใจเย็น
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
ยังของเป็นเฮียอะไรพี่กิฟต์
โอ้
ไอ้เหี้ยพี่กิฟพี่กิฟยืนรออยู่ตั้งนานให้แม่โกยอัพชอบสุด
ไอ้อยู่ไหนมาแชมป์
เพื่อสิ่งนี้
ปิดประตูตีเบล
ไม่ไหว
ไม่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 ยอมไม่ยอมเหลือเอ้ยเหลือได้คาบอคาบอคาบอ
เหี้ยไม่มีตังค์แล้วป่ะ เอ้ยอย่าอย่าทำร้ายกูเลยเพื่อนอย่าอย่ามันเหี้ยเพื่อนกูวะ
คาบอคาบอ ไปไหนวะ
อย่าอย่าอย่า
เข้าไปเลยอยู่ข้างในเข้าไปเลยอยู่ข้างใน
อย่าทำร้ายกันเลยไว้อย่าเลย
ไหนมันอยู่ไหนมัน
สโมกอยู่สโมกอยู่ไอ้ซ่า
จริง เออโคตรแรงเลยเฮีย
โอ้ยโดน ไม่มาเฮียไม่มา
มันต้องมาไอ้เหี้ย
เออ
เอา
แรงชิบหาย
โดนนะทูบัตรกำบัด
เออดูเหมือนกันหมดพอแล้วไอ้เหี้ยเกมเหี้ยนี่ไอ้สัตว์
แบ็คโฮห้าคน
ไอ้เหี้ย
ด็อกเกม
ด็อกเกมจริง